สวัสดีครับน้องๆพบกับครูพิมดในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Tutor นะครับ วันนี้พี่ก็จะมานำเสนอเนาะในตัวที่วิชาที่ใช้สอบนะครับนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับทั้ง 6 วิชานะเน้นย้ำว่ามี 6 วิชานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะครับ 6 วิชาที่ใช้สอบนักเรียนนายสิบทหารบก 65 นะครับ คือข้อสอบปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น นักเรียนนายสิบทหารบกที่มาจากพลเรือนนะครับ มาจากน้องพลทหาร แล้วก็ สัสดีด้วยนะครับข้อสอบสัสดี แล้วก็กองหนุนด้วยแล้วก็ทหารอาสานะครับ จะใช้ข้อสอบชุดเดียวกันหมดนะครับ จะมีทั้งหมด 6 วิชานะครับ วิชาแรกก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ย <coughs> วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของม.ปลายนะครับ เดี๋ยวพี่จะ ดูให้ดูตัวอย่างของข้อสอบนะครับ แต่เรามาดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่วิชานะครับ วิชาที่ 2 ก็คือวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ก็จะเป็นฟิสิกส์เคมี แล้วก็ชีวะนะครับ ก็จะมีอยู่3วิชารวมกันในนั้นนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นของม.ปลายนะครับ มีม.ต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเนาะ อันที่ 3 ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรารู้อยู่แล้วนะ <laughs> เราเด็กไทยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้างาน อันที่ 4 ก็คือภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยนะ อันนี้ก็ว่ากันตามเรื่องของภาษาไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้างาน อันที่ 5 คือคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะครับที่เพิ่มเข้ามานะ คอมพิวเตอร์พื้นฐานนี้ก็คือจะลักษณะที่แนวข้อสอบของน้องนายสิบตำรวจนะครับ จะไม่หนีกันนะครับ คอมพิวเตอร์พื้นฐานก็ได้ถามพวกแรม ROM DDR RAM Network Star Mate Delta อะไรพวกนี้นะครับ Excel สูตรอะไรต่างๆ ก็คือเป็นพื้นฐานคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อันที่ 6 ก็คือจะเป็นทั่วไป ทั่วไปก็จะมีรวมสังคมนะครับศีลธรรม ศาสตร์พระราชา แล้วก็จิตอาสานะครับ ทีนี้ไปดูหน้างานของข้อสอบเก่านะ เน้นย้ำว่าข้อสอบเก่านะครับ เป็นใช้คำว่าแนวดีกว่านะครับ แนวข้อสอบเก่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับพี่ขอ stop share เนาะ นะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว อันไหนดี ดูหน้าจอพี่เลยแล้วกันนะครับ แชร์หน้าจอพี่เลยแล้วกัน ปึ๊บ พี่จะให้ดูไอตัวข้อสอบเนาะ อันนี้เป็น ของที่พี่มีอยู่นะครับ จริงๆเยอะกว่านี้แต่ว่าก็เอามาให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูของ 48 แล้วกันนะครับ 48 เนาะนะครับ 48นี่ครับภาษาอังกฤษจริงๆอ่ะมีทั้งหมด 120 ข้อนะครับ 120 ข้อ แต่ว่า ถ้าของปี 65 เนี่ย พี่คิดว่าน่าจะอัดใน 120 ข้อนี่แหละอาจจะมีลดลงวิชาไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นของ Cadet Exam นะครับ เป็นให้เครดิตเขานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะตัวอย่างเนาะ ภาษาอังกฤษอาจจะ 30 นะครับ ภาษาไทยเนาะดูหน้างานนะครับ ภาษาไทย เห็นไหมภาษาไทยก็ 30 นะครับ วิทยาศาสตร์นะ เห็นไหมเนี่ยนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับนะครับบ้านนะครับ ภาษาไทยภาษาไทย 30 อันนี้วิทยาศาสตร์เนาะวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากมากนะ มีฟิสิกส์นะครับ มีฟิสิกส์มี เคมีมีชีวะนะอันนี้เห็นเคมีเห็นไหมนะครับ พวกการหามวลโมเลกุลหาน้ำหนักดุลสมการนะครับโบรอนนะพวกนี้เคมีนะครับ ก็น่าจะ 90 30พวกเลนอันนี้ฟิสิกส์ ลูเมนอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็แสดงว่าอย่างละ 30 ใช่ไหม นะครับ 30 34 4 วิชาเหรอนะครับ เห็นไหมว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นมปลายนะครับ คณิตศาสตร์มปลายนะอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะ ก็อันนี้ครับปึ๊บนะฟังก์ชันนู่นนี่นั่นอันนี้ง่ายอยู่มองหน้างานแล้วปีนี้ง่าย 120 ข้อนะครับ 120 ข้อ แต่ว่าพี่คิดว่านะครับ ถ้า 6 วิชาเนี่ย6วิชา 120 ก็แสดงว่าวิชาละ 20 ใช่ไหมครับไหนๆคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือไม่งั้นก็จะเป็น 6 วิชาอาจจะเป็น 180 180 ก็คือวิชาละ 30 นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกครั้ง คือมันเป็นครั้งแรกนะครับที่มี 6 วิชานะครับ โอเคนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปความรู้อะไรต่างๆ เพื่อแนะนำน้องๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ